ต้องยกไม้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานสานสัมพันธ์พัฒนาศาสตร์ครั้งที่ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรายการเกม Kahoot ชุดที่ สอง นะคะ เดี๋ยวใครที่อยากร่วมสนุกกับเรานะคะมาร่วมสนุกกันได้หน้าเวทีเลยนะคะสำหรับคนที่ว่างอยู่นะคะ รอบนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับแฟนพันธุ์แท้ศาสนาอิสลามนะคะ เป็นเกม Kahoot นี่แหละค่ะ เหมือนกับที่เราเล่นกันไปตอนช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็ถ้าใครว่างนะคะ หรือว่าอยากร่วมสนุกกับเรานะคะ ก็เรียนเชิญมานั่งหน้าเวทีได้เลยค่ะ เพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็เข้าร่วมเล่นเกมในห้องกับเรานะคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะก็จะมีรางวัลให้ทั้งหมด ห้า รางวัลเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันสามารถมาร่วมเล่นกันได้ที่หน้าเวทีได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการแสดงชุดถัดไปหลังจากแฟนพันธ์แท้นบีแล้วนะคะ จะเป็นการแสดงขับร้องอานาชีชุดอิสติ อิสตอชาอัลลอฮ์นะคะ จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะคะ ขอให้นักเรียนที่ทำการแสดงดังกล่าวนะคะ มา standby รอด้านหลังเวทีด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวเรารอ คิว อาร์ code เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็สแกนเข้าได้เลยตอนนี้จะมีแค่ยี่สิบข้อนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้นบี เป็นแฟนพันธุ์แท้นบีนะครับ
ก็ในส่วนของแฟนพันธุ์แท้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับนบีเกือบทุกท่านเลยนะ เกี่ยวกับนบีล้วนๆหมดเลยนะคะ ไม่มีในส่วนอื่นนะคะ
เช่นภรรยาคนแรกของท่านนบีคือท่านหญิงใดอะไรประมาณนี้ครับ
อ่านบีท่านไหนมีหน้าที่การงานอะไรยังไงบ้าง มีหน้าที่บทบาทสำคัญยังไงบ้างนะคะ ในส่วนกติกาการเล่นเดี๋ยวเราอธิบายอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ ขณะที่รอ คนที่มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ ในส่วนของกติกาเกมนะคะก็จะมีคำถามขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ choice สี่ choice ด้วยกันนะคะ ก็หนูสามารถเลือกในส่วนของคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้หนึ่งข้อนะคะ ซึ่งหนึ่งข้อนั้นใครที่จะอยู่ลำดับต้นหรือว่าได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่เอ่อก็จะต้องตอบเร็วด้วย แล้วก็ถูกต้องด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ อย่างรอบเมื่อกี้ที่เราเล่นไปอ่ะมันจะมีคนที่ได้คะแนนเท่ากัน
ตอนนี้ ใช่ครับ
แต่ว่าลำดับคนหนึ่งเนี่ยอยู่ลำดับที่หนึ่งอีกคนอยู่ลำดับที่สองนะคะก็หมายถึงว่า
แสดงว่าคนแรกอ่ะเขาตอบไวกว่าคนที่สอง
ใช่ มันต้องอาศัยความไวแล้วก็ความถูกต้องด้วยนั่นเองนะคะ
ตอนนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับคุณครูพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมา
อ่ะ อ่ะตอนนี้คิวคิวอาร์
สแกนได้เลยนะ ครับตอนนี้
code ขึ้นแล้วนะคะสามารถกดเข้าไปใน
คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้ว
ไลน์ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย หรือใครอยากจะพิมพ์เป็นในส่วนของเบอร์ห้องนะคะ ที่จะเล่นเกมกับเราก็จะใส่รหัสเป็น ห้าสองสามหกเก้าศูนย์ ค่ะ อ่ะตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะ
ครับน้องๆสแกนได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนิสลีน สามพยานะคะ เหมียวเหมียวนะคะ
ห้องเรามีจำนวนจำกัดนะครับต้องรีบสแกน
อ่ะต้องรีบเข้านะคะ ใครอยากร่วมสนุกกับเราเนี่ยต้องรีบเข้าอย่างเร็วเลยค่ะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ
บอกเลย บอกเลยว่ามีแค่ยี่สิบข้อแล้วคำถามง่ายมากๆนะครับและรางวัลของเรา
ใช่เกี่ยวกับนบีทั้งหมดเลยนะคะ
ครับรางวัลของเราห้ารางวัลเหมือนเดิมนะครับจำไว้น้องๆหนึ่งถึงห้ามานับรางวัลนะครับ ตอนนี้นะครับมีมุนาหกทับสองขอเป็นชื่อภาษาไทยนะครับทุกคนเลย
ขอเน้นเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ เพราะว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษไม่นั่น
แฟนบาง
บัสซานนะคะยาดา
ธรรมดาลบ
อิหมัมเดชนะคะดาด้าชนทิชาอ่ะตอนนี้ยังพอเข้าได้อยู่นะคะใครอยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็เข้าในห้องเราได้เลยนะคะสแกน คิว อาร์ Code แค่นั้นเลยนะคะ
อิหมัมเดสนะครับ อ่า
ฟารีดาไอดาลูกบัง บังมันบังนับ
อิหมัมเปานะครับ
อ่า
เข้ามาแล้ว
อ่าอันนี้ อ่าตอนนี้ห้องเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะห้องเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ
ห้องเต็มแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าอย่าลืมนะคะคำตอบมันต้องถูกต้องที่สุดแล้วก็ใช้ความรวดเร็วที่สุดถึงจะเป็นลำดับแรกๆคะแนนสูงที่สุดนะคะ
น้องๆน้องๆที่เข้ามาแล้วเตรียมตัวนะครับเราจะเริ่มกันแล้วนะเอาแบบเร็วไวไวไวเร็วๆ
อ่ะ แฟนพันธุ์แท้ท่านนบีนะคะเราจะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อแรกค่ะ
ท่านนบีใดไม่ใช่อุลุลอัสมีนะครับ
ท่าน
สีแดงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสีฟ้าสีน้ำเงินนบีอิบรอฮีมสีเหลืองนบีสุไลมานสีเขียวนบีนัวอะลัยฮิสสลาม
อ่ะใครตอบได้ตอบเลยค่ะเวลาจับอยู่นะคะเวลาจับอยู่นะคะ
สีแดงนบีมุฮัมมัด สีของเอ่อสีน้ำเงินนบีอิบรอฮีมสีเหลืองนบีสุไลมานสีเขียวนบีนัว คำตอบคือ
อ่ะคำตอบคือ
นบี
อิสมา
สุไลมานนะครับข้อสีเหลืองนะมาดูกันว่าใครเป็นคนตอบถูกข้อแรก
ลำดับแรกนะคะเป็นพัชชาที่สวยๆอ่าอ่า
พัชชาที่สวยๆอ่ะอ่าที่สองก็เป็นดาด้าที่สามเป็นจัสมินที่สี่แดงดีวะ
อ่า
อ่าที่ห้าเป็นชื่อภาษาอาหรับนะครับ
อ่าโอเคข้อแรกผ่านไปนะต่อไปข้อที่สองค่ะ คำถามถามว่าท่านนบีท่านใดมีอายุมากที่สุด
สีแดงนบีซอและสีน้ำเงินนบีอาดัมสีเหลืองนบีอิดริสสีเขียวนบีนัว
อ่ารีบกันตอบเลยนะคะใครตอบได้จิ้มเลย
ตอบเลยครับ
ตอบเร็วได้คะแนนเยอะนะคะตอบถูกต้องก็จะได้คะแนนเยอะยิ่งกว่าเดิมนะคะ
สีแดงนบีซอและสีน้ำเงินนบีอาดัมสีเหลืองนบีอิดริส
อ่าคำตอบข้อนี้คือ
นบีนัวอะลัยฮิสสลามนะครับสีเขียว
อ่ามีอายุเยอะมากที่สุดนั่นเองนะคะอ่าโอเค
ตอนนี้ใคร
ตอบ
พัชชาตกไปแล้วนะครับขึ้นมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษอีกแล้ว
ตอนนี้ชื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ภาษาอังกฤษนะคะแล้ว
ชาคิดน่าจะชาคิด
คะแนนนำอยู่ตอนนี้อยู่ที่
นะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะคะ
ไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะครับตอบไวๆ
อ่ะโอเคต่อไป
ข้อที่สาม
อันอามีนเป็นฉายาของนบีท่านใด
สีแดงนบีมูซาสีน้ำเงินนบีอิดริสสีเหลืองนบีอีซาสีเขียวนบีอิสฮัก
อ่าใครได้รีบตอบเลยนะคะ
ข้อนี้ตอบอะไรครับสีแดงนบีมูซาสีน้ำเงินนบีอิดริสสีเหลืองนบีอีซาสีเขียวนบีอิสฮัก
อ่าเฉล
คำตอบคือนบีอิสฮากสีเขียวนะครับตอบถูกกันน้อยมาก
ย อิส ฮากนะคะ อ่า
เป็นของชาคิด
อ่าตอนนี้
แล้วก็เหมียวเหมียวเหมียว
ยังเป็นคนเดิมอยู่ใครใครเป็น number one เหรอคะตอนเนี้ย
ยกมือหน่อยครับใครชื่อชาคิด
ไหนใครเป็น number one คะตอนนี้
หรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้
คนไหนเอ่ยหรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ่าไม่เป็นไรนะคะยังถือว่าเป็นคนแรกที่เป็น
น่าจะอย่างนั้น
number one สองข้อสอนต่อไปภรรยาของท่านนบีมูฮัมมัดมีอายุน้อยที่สุดคือใครนะคะ
ข้อที่สี่ สีแดงพระนางฟาติมะสีน้ำเงินพระนางอาอิชะสีเหลืองพระนางคอดียะสีเขียวพระนางซารอ
อ่าข้อถามภรรยานะคะภรรยาของท่านนบีมูฮัมมัดที่อายุน้อยมากเอ่ออายุน้อยที่สุดนั่นเอง
คำตอบคือ ตอบเลยครับ คำตอบคือพระนางอาอิชะนะครับอายุน้อยที่สุด
อ่า ไอชะนะคะ
โอเคถูกกันเยอะนะข้อนี้ถูกกันเยอะ
สกอร์คะแนนตอนนี้ก็เป็นเหมียวเหมียวนะคะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ
อ่า โอเคต่อไปได้เลยค่ะข้อต่อไปถามว่าภรรยาคนแรกของท่านนบีมูฮัมมัดคือใคร
ต่อไป สีแดงพระนางฮายัตสีน้ำเงินพระนางฮาวาสีเหลืองพระนางคอดียะสีเขียวพระนางซารอ
ภรรยาคนแรกนะคะ
ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับเลือกได้เลย
ใครที่รู้คำตอบรีบจิ้มเลยค่ะรีบจิ้มเลย
สีแดง แดงน้ำเงินเหลืองเขียว อะไรครับ
อ่าคำตอบข้อนี้คือใครเอ่ย คอดียะพระนางคอดียะนะคะโอเคค่ะ
พระนางคอดียะถูกต้องครับ
คะแนนตอนนี้อยู่ที่อ่าเป็นของ ใครนะอันอันวาเลยนะ
ของใครอ่ะ
อ่ะคะแนนอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะข้อต่อไปเลยค่ะ เหตุการณ์อิสรอนะคะและเมียรอดนะคะอัลลอฮ์ทรงบัญญัติอะไรให้กับท่านนบีมุฮัมมัดค่ะ
เหตุการณ์อิสราและเมรอด อัลลอฮ์ทรงบัญญัติ สีแดงการถือศีลอดสีน้ำเงินการละหมาดสีเหลืองการทำฮัจญ์สีเขียวการจ่ายซะกาต
อ่าเอาแล้ว อ่าข้อนี้ง่ายนะคะข้อนี้ง่ายทบทวนดูซิว่าคำตอบคืออะไรนะคะ
ข้อนี้ง่ายมากที่นบีขึ้นไปรับบัญญัติจากอัลลอฮ์
ใช่ง่ายมากๆเลย
โดยการอิสราเมรอดคือ ได้รับวะฮีอะไร อะไรนะครับ
การละหมาด
ไม่รู้ครับอ่าคำตอบคือการละหมาด
อ่าคำตอบคือการละหมาดนะคะส่วนใหญ่ตอบถูกกันค่อนข้างเยอะเลย
บอกแล้วนะครับง่ายๆยี่สิบข้อเท่านั้นนะครับตอนนี้ไปข้อที่เจ็ดแล้ว
ใช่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 
นะตอนนี้ข้อที่เจ็ดแล้วลำดับก็ยังอยู่กับคนเดิม
ยังคงเป็นคนเดิมอยู่นะคะอ่ะโอเคข้อต่อไปค่ะถามว่าพาหะ ที่ท่านนบีนะคะใช้ในการเดินทางเหตุการณ์อิสราและเมียรอดคืออะไร
พาหนะ สีแดงมูร็อกสีน้ำเงินบูร็อกสีเหลืองมูรอตสีเขียวมูบาร็อก
อ่าอันนี้คือใช้ความรอบคอบนะคะใช้ความรอบคอบนะคะแล้วก็
อันนี้ง่ายมาก อันนี้ง่ายมากๆนะครับ
มือเร็วๆนะคะตอบถูกก็ได้คะแนนเยอะนะคะ
ที่นบีใช้ ตอบว่าอะไรข้างหน้าตอบว่าอะไร อะไรนะ
มูร็อกนะคะคือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง
บูร็อกนะครับ บอใบไม้นะบอใบไม้โอเค
บูร็อกนะคะโอเค
ต่อไปตอนนี้ยังอยู่กับคนเดิมคนคนนี้ใคร่ครับมีไหมตรงนี้
ใช number one ยังเป็นคนเดิมเป็นใครเอ่ยอ่าโอเค
คนไหนคนนี้อ๋อโอเค คนที่สองอ่ะไม่ทัน
อ่ะข้อต่อไปถามว่า ผู้ที่ผ่าหน้าอกของท่านนบีมุฮัมมัดคือใคร
สีแดงมีกาอินสีน้ำเงินมาลิกสีเหลืองลิดวานสีเขียวจิบริน
อ่ะข้อนี้ก็ง่ายค่ะเด็กๆใครเอ่ยใครเอ่ยใครรู้แล้วรีบจิ้มเลยนะคะคะแนนจะได้ขึ้นสูงๆนะคะ
ง่ายมาก มีแค่สี่ข้อเท่านั้นที่ต้องตอบ่
ใช อ่ะเฉลยคือ
จิบรีนนั่นเอง
จิบลีนนะคะ
นะครับโอเคนักเรียนตอบถูกกันทุกคนเลยข้อนี้
ใช่ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีใครล้มบัลลังก์ของ number one ได้นะยังเป็นคนแรกคนเดิมอยู่
คนนู้นนะครับคนนู้นน้องมออะไรครับมออะไรมออะไร
มสามค่ะมสาม
มสาม คนต่อไปเนี่ยใครไม่รู้เหมือนกันภาษาอังกฤษนะครับ
อ่ะข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะข้อต่อไปถามว่า เรื่องราวกองทัพช้างถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์ใด
สีแดงสุเราะห์อันกาซัตสีน้ำเงินสุเราะห์อันกาอันกาฟิรูนสีเหลืองสุเราะห์อันฟีนสีเขียวสุเราะห์อันนัสช้างภาษาอาหรับ
อ่ะเกี่ยวกับช้างนะคะช้าง
ช้างภาษาอาหรับอ่านว่าไง
ใครรู้คำศัพท์ภาษาอาหรับสามารถตอบได้นะข้อนี้ง่ายมากๆเลย
ศัพท์ภาษาอาหรับ ช้างภาษาอาหรับ elephant นี่มันภาษาอังกฤษ
ภาษาอาหรับนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะภาษาอาหรับนะคะ
เราท่องกันทุกวันนะครับศัพท์ง่ายๆ
อ่าอุ้ยข้อนี้ตอบถูกค่อนข้างเยอะตอบอะไรคะ
สุเราะห์อันฟีนนะครับฟีลุนช้างนั่นเอง
อ่าอันฟีนนะคะ อ่ามีคน
ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนคนแล้วนะครับเปลี่ยนคนแล้วชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันภาษาอังกฤษนะครับ
อ่า คะแนนอยู่ที่ หกพัน นะคะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่คะแนน
ที่หนึ่งใครที่หนึ่งใครรู้ไหมที่หนึ่งใคร
ที่หนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นใครแล้วเหรอคะอยู่ข้างหน้าเวทีไหมเอ่ยมีไหมคะใครเป็นอันดับหนึ่งคะ
มีไหม ไม่มี
อ่าจะอยู่ที่ตามร้านนะคะไม่เป็นไรนะคะอ่าสลับกันบ้างต่อไปนะคะถามว่าผู้นำกองทัพช้างมีชื่อว่าอะไร
โอเค สีแดงมูอาวิยะห์สีน้ำเงินอับรอฮะสีเหลืองซอฟวาน สีเขียวซันมาน
อ่า รีบตอบเลยใครรู้คำตอบรีบจิ้มได้เลยนะคะจะได้ตอบคำตอบได้ถูกแล้วก็ได้คะแนนเยอะนะคะ
ข้อนี้ก็ง่ายนะครับข้อนี้ก็ง่าย ข้อนี้ง่ายนะครับข้อนี้ง่าย
อ่าคำตอบคือใครคะ อ่า
โอเคตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับสิบข้อแล้วมาดูคะแนนกันก่อนนะเดี๋ยวมาดูคะแนนกันก่อนนะครับ
อับรอฮะนะคะ อืม สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะคะคือคะแนนที่เยอะมากที่สุดนะคะ
เอ่อ ชื่อฟาดิสเหรอใช่ป่ะใครแล้วก็ชาคิด
ฟาริดเหรอคะใช่ฟาริดไหมคนแรก
ฟาดิสชากิดคนที่สวยที่สุดแดงดีวะแล้วก็ภาษาอังกฤษข้างล่างครับ
อ่า อืม อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวถัดจากถัดจากนี้ไปนะครับจะเป็นการแสดงขับร้องอนาชีตนะครับ
ภาพนี้เป็นมุอญิซาตของท่านนบีใดอ่าเป็นรูปปลาวาฬนะคะ
สีแดงนบีอิบรอฮีมสีน้ำเงินนบีนัวสีเหลืองนบีอายุบสีเขียวนบียูนุส
อ่า
ข้อไหนครับ
จากรูปภาพนะคะตอบคำถามให้ได้ค่ะว่าเกี่ยวกับมุอญิซาตของใครนะคะ
นบีที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับปลา
ใช่
วาฬ
อ่าคำตอบที่ถูกต้องคือนบียูนุสนะคะ
นบียูนุสนะครับ
อ่าโอเค ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ ที่เป็น number one ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปเลย
ข้อที่สิบเอ็ด
หญิงที่ได้รับอิสลามคนแรกคือใครนะคะอุ้ยง่ายมากๆ
สีแดง ท่านหญิงคอดียะห์สีน้ำเงินท่านหญิงไอชะสีเหลืองท่านหญิงอัสมาสีเขียวท่านหญิงฮับซอ
อ่า ข้อนี้ง่ายนะคะ คนแรกที่รับศาสนาอิสลามที่เป็น
เอาชื่อที่เราคุ้นเคยชื่อที่เราคุ้นเคยอ่ะ
ผู้หญิง อ่าโอ้ข้อนี้ตอบถูกกันหมดเลยนะคะ
ท่านหญิงคอดียะห์
คือท่านหญิงคอดียะนั่นเองนะคะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่
คนคนที่สวยที่สุดอยู่ไหนครับคนที่สวยที่สุด
คะแนน ไหนใครสวยสุดอ๋ออยู่ข้างหน้าเวทีนี้เลยนะคะ
อ๋อสวยที่สุดโอเค
สวยจริง สวยจังนะคะ
ข้อที่สิบสามนะ
ข้อต่อไปเลยค่ะ เชื้อสายของท่านนบีมูฮัมมัดสืบไปถึงท่านนบีใด
สีแดงนบีอิสมาอีลสีน้ำเงินนบีอาดัมสีเหลืองนบีซอและและสีเขียวนบียะกุบ
อ่าจากเชื้อสายของท่านนบีมูฮัมมัดนะคะสืบไปถึงท่านนบีองค์ใด อ่าท่านใดนะคะท่านใด
คำตอบคือนบีอิสมาอีลนั่นเองนะครับ
อ่าข้อนี้ถูกค่อนข้างเยอะนะคะ
นักเรียนของเราตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์นบี่มากนะครับ
ใช ส่วนใหญ่มันเป็นคำคำถามแบบว่าทั่วๆไปเนาะเกี่ยวกับท่านนบีนะคะ อ่ายังเป็นคนเดิมอยู่นะแต่เราหาตัวไม่ได้
คนแรกใครคนแรกใครมีไหมคนแรก
ยังหาตัวไม่ได้เลยใครเป็นคนแรกนะ
คนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ หนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งถึงห้าจำลำดับตัวเองไว้แล้วมาขึ้นรับรางวัลนะหนึ่งถึงห้า
น่าจะไม่ได้อยู่แถว อืม อ่าโอเค
โอเคครับ
อ่ะข้อต่อไปเลยค่ะ
ข้อที่สิบสี่ ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่าย
แม่นมของท่านนบีมูฮัมมัดนะคะ คือใคร แม่นมแม่นม
สีแดงฮาลิมะซะดียะสีน้ำเงินอามีนะบินดิวะบิน สีเหลืองอุมอุมมูไอมันสีเขียวไมซารอ
อ่า
ข้อนี้ตอบว่า
ตอบข้อแรกนะคะ
ฮาลิมะ ซะดียะนะครับ
ฮาลิมะนั่นเองนะคะ เป็นแม่นมของท่านนบีนะคะอ๋อยังเป็นคนเดิมอยู่เลยนะคะ number one จริง
คนเดิม แดงดีวะใครครับแดงดีวะ
ๆแดงดีวะใครเอ่ยอ๋อข้างหน้านี้เหมือนกันนะคะโอเคต่อไปข้อต่อไปเลยค่ะ
แดงดีวะ ข้างหน้าเหมือนกันโอ้
ศพของท่านนบีถูกฝังไว้ในบ้านของใคร
ง่ายมากครับสีแดงท่านหญิงฟาติมะสีน้ำเงินท่านหญิงไอชะสีเหลืองท่านหญิงลูกอยะสีเขียวท่านหญิงไซนับ ง่ายมาก
ง่ายนะคะง่ายง่ายทุกข้อเลย
คำตอบคือท่านหญิง ท่านหญิงอะไรครับ
ยัง
ท่านหญิงอะไร ตอบว่า ท่านหญิงไอชะนะครับอ่า
อาอิชานะคะท่านหญิงอาอิชาอ่าโอเค อ๋อยังไม่มีใครโค่นบัลลังก์ของ number one ของเราได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราเรายังไม่เจอตัวคนแรกนะครับที่ได้ลำดับ
ใช่อยากรู้มากใครยังเป็น number one อยู่ตอนนี้คือเขาถูกประมาณห้าข้อติดแล้วใช่ไหมคะวิชัย
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสองคะแนน
ใช่คะแนนเขาเยอะที่สุดเลยนะคะตอนนี้
เยอะมาก นะครับ แล้วไวด้วยคนนี้
ใช่อ่ะข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ข้อที่สิบหก
ถามว่าชายคนแรกที่เข้ารับศาสนาอิสลามคือใคร
สีแดงท่านอบูบักรสีน้ำเงินท่านอุมัรสีเหลืองท่านอุสมานสีเขียวท่านอาลี
อ่าใครนะคะที่เป็นผู้ชายรับเข้าศาสนาอิสลามคนแรกเลย
คอลิฟะ
อ่าใครนะคะคือใคร
อ่ะตอบว่าอะไรครับ
อบูบัก
อบูบักรนะครับถูกต้อง
อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องส่วนใหญ่ตอบถูกกันเกือบหมดเลยนะคะ
โอเค เก่งเก่ง นักเรียนเก่งมากครับเก่งมาก
โอ้ยถ้าสมมุติว่าใครอยากจะโค่นคนแรกได้นะคะต้องตอบเร็วอาศัยความเร็วขึ้นมานะคะเพราะว่าคนแรกเนี่ยตอบเร็วมากๆเลย
เนี่ยครับ คะแนนคะแนนหนึ่งกับสองห่างกันพันหนึ่ง
ใช่น่าจะแค่ความเร็วอะถ้าเมื่อใครเร็วกว่าก็จะมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เนี่ย ชาคิดชาคิดคนไหนคนนั้นอะเป็นไหนละ ไม่ใช่
ไปนะไม่ใช่ไม่ใช่
ชาคิดป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งกับสองนะครับยังไม่เจอตัว
เออลำดับสองมีมีอยู่ตรงหน้าเวทีไหมคะใครลำดับสองไม่มีใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรนะคะข้อต่อไปดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาข้อต่อไปเลย
ข้อที่สิบเจ็ด
ถามว่า นบีมูฮัมมัดนะคะอาศัยอยู่กับใครหลังจากที่อับดุลมุตตอลิบเสียชีวิต
สีแดงฮัมซะสีน้ำเงินอับูอบูตอลิบสีเหลืองอบูละฮับสีเขียวอุมัวฮานี
อ่าใครนะคะสามารถตอบได้เลยมีเวลาอีกแค่สิบวินาทีสำหรับการตอบคำถามนะคะสำหรับข้อนี้
ง่ายง่าย ตอบอะไรครับตอบว่าอะไรข้างหน้า
ใครเอ่ย
คนที่สวยที่สุดตอบว่าอะไร
คำตอบคือ
อบูตอลิบนะครับ
อบูตอลิบนะคะโอเค
ข้อที่สิบแปดแล้วนะเหลืออีกแค่สามข้อสุดท้าย
ใช่
น่าจะไม่มีใครโค่นที่หนึ่งได้เพราะว่าคะแนนนำไปที่หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่
ที่สองมีแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม
ก็ยังสูสีอยู่ถ้าสมมติว่าตอบเร็วขึ้นอาจจะเป็นอันดับหนึ่งได้นั่นเองนะคะเอาข้อต่อไปเลยค่ะ
ข้อที่สิบแปดนะครับอีกสามข้อ
ถามว่า ยุคเฟื่องฟูแห่งไสยศาสตร์เป็นยุคของท่านนบีท่านใด
สีแดงนบีดาวุฒสีน้ำเงินนบีสุไลมานสีเหลืองนบีอินยาสสีเขียวนบีฮูด
อ่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะคะลองคิดซิว่าเกี่ยวกับท่านนบีท่านใดนะคะ
ตอบเลยครับตอบว่าอะไรครับ ข้อนี้ตอบว่าเงียบเงียบนบีสุไลมานนะครับ
คำตอบคือนบีสุไลมานนะคะโอเค
โอเค อีกสองข้ออีกสองข้อมาดูคะแนนก่อน
อ่าตอนนี้คนที่สวยที่สุดมาเป็นอันดับที่สองแล้วนะคะ
อ่า ขึ้นมาที่สอง แต่แต่คะแนนห่างอยู่ประมาณแปดร้อยกว่า
ใช่ประมาณแปดร้อยนะคะ
นะครับ อีกสองข้อเนี้ยถ้าตอบให้ไวตอบให้ถูก ชนะแน่นอน
โอเคข้อต่อไปเลยค่ะ
ข้อที่สิบเก้านะครับ
ถามว่าข้อใดนะคะไม่ใช่มุอญิซาตของนบีอีซาค่ะ
สีแดงการรักษาคนตาบอดโดยกำเนิดสีน้ำเงินการถือกำเนิดโดยไม่มีพ่อสีเหลืองการปั้นรูปนกจากดินเหนียวและการเป่าเข้าไปให้มันกลายเป็นนกจริงสีเขียวไม้เท้ากลายเป็นงู
ข้อนี้ช้อยค่อนข้างยาวนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติจับใจความได้ก็จะตอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าข้อนี้
ตอบสีเขียวนะครับทำไม้เอ่อทำไม้เท้ากลายเป็นงู
อ่าเปลี่ยนจากไม้เท้ากลายเป็นงูนะคะ
ข้อสุดท้ายละเดี๋ยวใจเย็นข้อสุดท้ายรอแป๊บนึง
อ่าตอนนี้เราสรุปคะแนนนิดนึงดีกว่าคนแรกที่ได้นะคะตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
ข้างหน้า
หรือเปล่า
ข้างหน้าอ่านชื่อให้หน่อยว่าชื่ออะไรนั่นน่ะฟาดิส
ข้างหน้าใช่ฟาดินไหมคะหรือว่าฟาเดีย
ฟาดิสป่ะ
คนแรกคือใครอะคะ
น่าจะฟาเดีย
ฟาเดีย
คนที่สองก็ชาคิดคนที่สามนาวาวีนะครับนาวาวีที่นั่งอยู่นั่นนะครับใช่ไหมครับ
นาวาวี นาวาวีนี่บางวิชัยคะเป็นแชมป์เก่าของปีที่แล้วใช่ไหมคะ นาวาวีใช่ไหมเออ
ใช่ครับคนนี้เป็นแชมป์
เป็นแชมป์ของปีที่แล้วนะคะ
เป็น ลูกของคุณครูอนัทนั่นเองนะครั่บ
อาใช่นะคะ
แล้วก็น้องหนูอีอีคือใครครับเบอร์ห้าน้องหนูอีอี
น้องนูอีอี
มีไหม
น้องนูอีอีอยู่หน้านี้ไหมคะ
จำไว้นะอีกข้อเดียวนะถ้าหนูได้หนึ่งถึงห้าขึ้นมารับรางวัลเลย
อ่า ใช่ เราจะแจกรางวัลให้เลยนะคะ
นะครับ
เอาข้อต่อไปได้เลยค่ะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ถามว่าทาสคนแรกที่เข้ารับอิสลามคือใคร ทาสคนแรกค่ะ
สีแดงไซบินฮาริซะสีน้ำเงินบิลานบินรอรอบาสีเหลืองอานัสบินมาลิกสีเขียวมูอัสบินจาบัน
อ่า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อนี้ตอบว่า ทาสคนแรกทาสคนแรก
ทาสคนแรกนะ ทาส ทาส ทาส
ทาสคนแรกนะครับไม่ใช่มุสลิมคนแรก
อ่าคำตอบคือ คำตอบคือ
คำตอบคือไซบินฮาริซะนะครับ
อ่า โอเค ผิดพลาดกันเล็กน้อยนะคะสำหรับข้อสุดท้าย วัดกึ่นจริงๆว่าใครจะได้ อ่ะ มาดูซิว่า
ว่า
คนที่สามที่ได้นะคะ
คนที่สามเป็นชาคริตคนที่สองเป็นน้องหนูน้องหนูอีอี
น้องนูอีอีนะคะแล้วคนแรก
คือใครครับคนที่สอง คนแรกเป็นของ
เปลี่ยนคนนะ ไม่ใช่คนเดิม อ๋อ คนเดิมไม่ใช่ฟาเดียหรือเปล่าคะ
ใช่คนนี้แหละชื่อ อ่านะครับหนึ่งถึงห้านะครับขึ้นมารับรางวัลเลยหนึ่งถึงห้า
อ่า แล้วก็ลำดับสี่คือนาวาวีนะคะ ลำดับที่ห้าคือ
อานาววีขึ้นมารับรางวัลด้วยครับ
นาวาวีได้ลำดับที่สี่นะคะ
อ่าน้องขึ้นมาคนที่สวยที่สุดตกรอบนะครับรอบนี้ ที่หนึ่งนะครับฟาเดียน่าจะฟาเดียนะครับน้องขึ้นมารับรางวัลได้เลย นะครับใช้เวลา รีบหน่อยนะครับชาคิดด้วย แล้วก็น้องนูอิอินะครับแล้วก็นาวาวี แล้วคนสุดท้ายอีกคนหนึ่ง มาขึ้นมาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าลำดับขึ้นมารับรางวัลเลยเดี๋ยวให้คนที่ห้ามาก่อนนะครับ
อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นลำดับที่สี่ค่ะนาวาวีนะคะคุณพ่อรีบยกมือถือมาถ่ายรูปแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะหันมองกล้องคุณพ่อนิดนึงนะคะ อ่ะ คนนี้นะคะเคยเป็นแชมป์เก่าของปีที่แล้วนะคะเกี่ยวกับการถามข่าวหูศาสนานะคะปีนี้เขาได้ที่สี่นะคะ ได้ได้ อ่ะต่อไปลำดับที่สามนะคะขึ้นมาได้เลย ไม่รู้อ่ะ สองใช่ปะ ใครที่หนึ่งอ่ะ อันนี้ที่สอง อ่ะต่อไปลำดับที่สองค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะ เออลำดับที่หนึ่งคือใครเหรอคะที่ชื่อฟาเดียค่ะ รบกวนมารับรางวัลหน้าเวทีด้วยนะคะฟาเดียค่ะ
ครับระหว่างนี้นะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้นะ
ก็ขอให้นักเรียนที่จะทำการขับร้องอนาชีตนะครับมาเตรียม standby ได้เลยนะครับแล้ว
อ่าส่วนคนที่ได้ลำดับที่หนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวไว้
คนที่ได้ระดับที่หนึ่ง ต้องมาเอานะครับรางวัลมันยิ่งใหญ่มากนะครับต้องบอกก่อนเดี๋ยวมาเอากับบังที่หลังเวทีนะ
ใช่ มารับมารับหลังเวทีได้เลยนะคะอ่าโอเค
มารับหลังเวทีได้เลย